มาหอมก่อนไงมาหอมก่อนทีหนึ่ง มาพอกดให้
ยิงดาดา ดาดา
มาพอกดตรงนี้หายมา
ไม่ไม่
เอาปืนให้ก่อน
ไม่ไม่
กดเป็นอันนี้ มาเถอะ
ยิงดีบ่าย
นี่นะพอไอ้กดตรงนี้หายมา
ไป
ไว้ทำคือหลาย
เบ
แต่ใจจดจ่อหลาย
ไอ้ตา เออ ดียาย
ยิ้มหวานดิยิ้มหวานนั่นแหละ
ละลาย
ไหน
ยิง
สองไก่หลายเห็น
ยิง
พอแล้วกูไปถ่ายนะหรือเปล่า
เรื่องกู
พอ
เรื่องกู
กูมึงมึงหลบทิ้งเลย โอ้ยออกสื่อกันพูดกันไม่พออย่างนี้
แล้วแล้วมึง